สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง S เหมือนเดิม เป็นเครื่องที่ได้มา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่ามันจะใส่ได้แค่ซิม ทู นะครับสำหรับคนที่อยากจะหามือถือมาแรมสี่งบราคา หนึ่งพัน บาท หรือ หนึ่งพันสามร้อย บาท ราคาถูกๆแบบนี้เอามาใช้งานทั่วไปเล่นเกมสเปคเบาๆได้นะครับ แล้วก็ตัวเครื่องจะเป็นหน้าจอ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ห้าสิบสอง นิ้ว จะเป็นแรมสี่ รอม หกสิบสี่ กิก แล้วก็ Snapdragon สี่ห้าศูนย์ รุ่นรุ่น ซี พี ยู แปด core นะครับผม แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์สเปคก็ถือว่าโอเคอยู่กับเรทราคานี้อย่างคุ้มเลยนะทุกคน ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมโทรได้ก็ถือว่าโอเค แล้วก็มีคนขอมาให้ผมเอามาลองเล่นเกม น่าจะเรียกว่า Sigma หรือเปล่า เป็นเกมโคลนทั้งรุ่นของ Free Fire นะครับ นี่เซิร์ฟเวอร์มันน่าจะเป็นเซิร์ฟทดลอง test นะครับผม ที่ช่อง YouTube หลายๆช่องเขาเอามาเล่นให้ดูนะครับ มาเล่นไม่ได้นะทุกคน ตอนนี้มันเข้าไปเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวมาลองเล่นเกม อาร์ วี แล้วก็ Free Fire เกมสเปคเบาๆให้ดูแล้วกันการตั้งค่าของเกมนะครับ ถ้าเป็นถ้าเป็น อาร์ วี เนี่ยจะปรับตั้งค่าการแสดงผลได้ถึงขั้นสูงเท่านั้นนะครับผมไม่ได้สูงมาก particle ได้สุดนะครับ แล้วก็เปิดโหมด frame rate สูงเข้าโค้งได้ ไม่มี soft light อะไรให้เปิดนะทุกคน แต่อย่างน้อยๆก็ได้ หกสิบ frame rate ก็ถือว่าโอเคส่วนเกมสเปคสูงๆพวก Apex Pubg เนี่ยผมไม่แนะนำนะ มันเข้าไปเล่นได้อยู่ แต่ว่ามันอาจจะไม่ไหวอ่ะสำหรับคน rank สูงๆหรือเวลสูงๆนะครับ มันแค่พอเอามาเล่นพวกเกมสเปคเบาๆแบบพวก อาร์ วี Free Fire Roblox ได้นะครับผม
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก ห้า วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ผมไปลองแล้ว มันไม่ถึง หกสิบ frame rate มันประมาณ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบถึงสามสิบ frame rate ถ้าปรับสุดเล่นประมาณนี้แต่ถ้าเปิดแค่ หกสิบ frame rate มันก็ ห้า ห้าสิบ กว่าถึง หกสิบ frame rate นะครับผม
You have defeated an enemy.
Ultimate. Destroyed a tower. Legendary. Double kill. Nice assist. Triple kill. Quad kill. Mega kill. Your team has destroyed a tower.
เกม Free Fire เนี่ยเข้าเกมค่อนข้างนานอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาดูการตั้งค่า การตั้งค่าก็ความไวก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ละเกมเกมนี้จะเป็น ไอ ดี สร้างมาใหม่นะ เพื่อนๆน้องๆนะครับ ไอ ดี เก่าโดนแฮ็ก โคตรเสียดายเลย เติมตั้งเยอะ แล้วก็ปรับสุดได้ทุกอย่างนะครับ ไม่มีแค่คมชัดระดับขั้นสูงนะครับ โหมด frame rate สูงก็เปิดได้ Ocean ไม่รู้ว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยเวลาเข้าเกมนะครับ ก็จะมีอาการกระตุกกระตุกนะกับเวลาเล่นนะครับผม มีกระตุกกระตุกค่อนข้างบ่อยอยู่ ถ้าปรับสุดเล่นประมาณนี้ เดี๋ยวไปลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผม แรง เวลผมยังเวลหกอยู่เลยเป็น ไอ ดี สร้างมาใหม่นะทุกคน อาจจะเจอบอทเจออะไรเงี้ยก็ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไปซื้อรหัสมาใหม่ก็ไม่ได้อีกนะครับ เกือบโดนโกงนะครับ ไปหาซื้อรหัสใหม่ก็หลายพันบาทนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ซื้ออยู่เพราะว่า มันกลัวโดนโกงโดนแบนของ ไอ ดี อ่ะทุกคน
Where we are, but I'll get us out of here, Kelly. I promise.
แต่ว่าก็พอเล่นได้อยู่นะทุกคน ปรับราบรื่นกับมาตรฐานเล่นเล่นได้อยู่ การทัชสกรีนก็ยังถือว่าลื่นโอเคอยู่นะทุกคนถึงแม้จะเป็นมือสองนะ แต่ว่าถ้าเป็นปรับสุดแบบนี้ มันจะหน่วงๆหน่อยๆนะครับแล้วก็มีกระตุกค่อนข้างบ่อยแต่ถ้า เมื่อกี้ก็กระตุกค้างไปเลย <laughs> โอ้โหตั้งไอวอลไม่ไม่ทันละเมื่อกี้นะครับผมมันมันมันอึนไปเลยอะเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแบตก็ถือว่าอึดอยู่นะเล่นไปประมาณ สามสี่ ตานะครับ Roblox เนี่ยผมไปลองเล่นมานะถ้าเป็น map ฟุตบอลอย่างลื่นเลยแต่ถ้าเป็น map อื่นเนี่ยโหโคตร lag โคตรกระตุกเล่นไม่ได้เลยบาง map นะครับ กับ Snap สี่ห้าศูนย์ ในปลายปี สองพันยี่สิบสอง แล้วกันนะครับผม ถ้าเอามาเล่นบาง map ก็พอเล่นได้อยู่นะครับแต่ถ้าบาง map นี่โอ้โห แนะนำให้เป็นรุ่นอื่นดีกว่านะทุกคน อ่าโอเคนะครับ วันนี้ก็มาลองเล่นเกม เทสเกมกับ Samsung Galaxy A ศูนย์ สอง S นะครับ ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ก็เอาเป็นเกมสเปคเบาๆแล้วกันนะ เพื่อนๆน้องๆนะครับ แล้วก็เกมอ่า Sigma เนี่ยก็เข้าไปเล่นไม่ได้นะครับ ก็ขออภัยด้วย ซึ่งตัวนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ หามือถือราคางบหลักพันหรือ สองพัน บาท แรมสี่นะครับ เล่นเกมได้ใช้งานทั่วไปถ่ายรูปแบบเนี้ย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ